บุญหาเพิ่นพี่น้อง ประธานเพิ่น ทางไลฟ์สด ให้เพิ่นทางหลังกล้องญาติโยมเพิ่นเก็บ หกคือเก่าเฮาบ่แจกหม้อ
เออ บ่ตายแล้วคือไปเฮ็ดที่ชอบ นั่น บางคน
จะยังเป็นคนบอกกับไปที่ชอบ
หลายเนาะ
บัดมื้อยังเป็นคนเนี่ย ลาบกระแตก็บ่ให้กิน บ่ท่านี่ว่า นี่เด้อ
แม่นบ่ บ่แม่นเด้
ลาบกระแตเด้อนี่เด้อ ยังว่าตอบยาก
บ่แม่น
แบบหมอพาอีกแล้วนี่ก็ได้
บ่แม่นเนาะ
บักพา มึงไปซื้อมาแต่เสยสีก็มีแต่เอ็น
นี่พี่น้องบรรยากาศ เก็บกระดูกของพ่อใหญ่บุ้ย
ยายมันจักว่าหมอ
วิถีชีวิตคนอีสานของเฮานี่แหละ เสียไปแล้วก็บ่มีหยังพี่น้องญาติโยมเอ้ย เป็นขี้เถ้า เป็นกระดูกพุ้นล่ะ ไปไว้กำแพงวัดพุ้นล่ะ
บ่แค่บ่ดี ไปซื้อซี้น เพราะว่ามีแต่เอ็น
โอ้ เล่งแท้
หืม
ว่างหนาเลยติ เออ
เป็นบรรยากาศ เก็บกระดูก
เดี๋ยวย้อนนี่เลย เดี๋ยวย้อนนี่
ปะก่อนเด้อ อย่าต่อกันหลาย ปะแน่ คันเก็บได้แล้วเนาะ ปะ อย่าหันไป
ประธานเตะฝันเห็นเพิ่นเด้
บอกเลขนี่บอก
เพิ่นพาไปอันฟ้อนหน้าฮ้านเพิ่นว่า
หัวหน้าฮ้านพุ้น
เออ เพิ่นฝันเห็นเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า
อุ๊ย
แก้เสื้อ
บุญบ้านใด
ถามเพิ่นกว่าบุญบ้านใดพระ
เฮานี่แหละ
เออ
มันหน้าฮ้านแก้เสื้อ
โอ้ย แก้เสื้ออีก
เออ
มันโอ้ยอยู่
เออ
อันเดี๋ยว
จักเหล้าบ่จักหยัง
ได้เลขตัวใดบัด
โอ้ย เพิ่นบ่ได้บ่เกี่ยวเลย ฟ้อนอย่างเดียวนะ
ฟ้อนอย่างเดียว
เออ
จัด
ซื้อเหล้าขาวเป็นมือยก
คันห้า คันหกไหม คันห้า
เออ คันเห็นเมื่อคืนนี่ โอ้
เอายังบ่ครบนะ
เกี่ยวกับเสื้อเลย
โอ้ ปลากระ
เทียนเอาเยอะๆ ทางงานเวทีหมอลำ
ไปหาอยู่ใส่บัตรอีกเล่มหนึ่ง
พู้นแหล้วไป
เออ ไปเอาอยู่พุ้น
อยู่ศาลาพักญาติ
อยู่ศาลาพักญาติ โอ้ย เอามาจำกัดจำเขี่ย เอามาห่อเดียว คันหก
คนมักม่วน
พ่อใหญ่ค่ะ พ่อใหญ่เงอะ
คนมักม่วน
ขนาดมีหมอลำเพิ่นก็ยังเอาอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ม่วนกึบเลย
กับผู้กับพวก คันคนมักม่วน
ม่วนเลยแม่นบ่ ม่วนอยู่หน้าฮ้านเลยแม่นบ่ เพิ่นม่วนอยู่หน้าฮ้านพู้นแหละ
เพิ่น แต่ได้ยินเสียงหมอลำ
เองลืมก็ไฟล่ะ
แก้เสื้อเลยบ่ บ่ได้
เด้อ
เอาแล้ว ออกลายแล้ว ลีลาออกท่านั้นท่านี้แล้ว
ไป
โอ้ย
ไฟเฮียเหรอ
ถามหากับไฟอยู่เลย สิได้เทียนยามเด้อ
เอาแต่